สวัสดีครับวันนี้วันที่ 21 สิงหาคม 2567ครับเวลาโดยประมาณ 18:30 น.
สะบัด
อุณหภูมิตอนกลางวัน 33 องศาเซลเซียสครับ
ก็เป็นแบบนั้นนะ ที่ปีจะลี
ยกที่1ที่ 2ที่ 3ที่4ที่5ยกละ3นาที
ลีแบบว่า ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆรู้สึกว่า
พัก2 นาทีครับซ้อมแบบต่อยจริงเลยครับ
มันยังเล็กอยู่ เพราะว่าอายุกล้ามเนื้อผมน่าจะสัก103 ปีอยู่ อายุกล้ามเนื้อยังน้อยยิ่งถ้าเล่นนานๆโคตรดีเลยนะครับยิ่งคนเนี่ยเขาเล่นแบบเป็น10 ปีนะ มันคือดูดีตลอดเลย ใช่เพราะว่าอายุกล้ามเนื้อมันนานมันเยอะใช่ไหมครับรายละเอียดอะไรมันก็จะสวย ใช่เวลาเราคุย มันเร็ว มา ต้องดูความจริงอ่ะความจริงต้องปรับแก้ตรงไหนใช่ต้องไปดูความจริงเพราะถ้าดูเรานี่มันดูยากนะเพราะมันยังฟูอยู่ใช่ โอเคพี่พร้อมไหมครับ สุดท้าย ไปเล่นพอครับ ไป ได้ สองไป สามไป สี่ได้อยู่ได้อยู่ สี่ไป ห้าไป หก สัก10สัก10สัก10 6 8ให้มันสุดๆไปเลย 9อีกทีแรงไปเอ๊บ ชิด โอเคทิ้งเลยไม่มีอะไรโอเค ครับมาพักก่อนร้อยผมขอก่อน เพราะเวลาคุณหมอเล่นเนี่ยระยะต้องประมาณไหนที่คุณหมอรู้สึกว่าโฟกัสโดนอะ
ไม่ดัมเบล
ใช่ครับไม่ใช่หมายถึงเราปรับบ่ออะคุณหมอรู้สึกว่าต้องปรับประมาณไหนที่โดนอะ ที่โดนของคนคุณหมอ อ๋อคุณหมอใช่ไหมประมาณนี้ ประมาณนี้
ใช่ใช่
เพราะระยะแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เพราะว่าถ้าผมเล่นแนบกว่านี้มันจะโดนกลางแล้วมันจะสูงขึ้น ก็เลยปรับมันจะแอบโดนไหล่หน้านิดนึงบางทีอ่ะ
โดนเลยนะนิดนึงเนาะ
ใช่ใช่บางทีแต่ว่าถ้าจะให้ ถ้ามองหน้ากว่านี้มันจะรู้สึกเหมือนแบบ
ไปโฟกัสเยอะ
ใช่ครับ พี่ลองดูท่าผมก็ได้
นะ
ลองดูท่าผมก็ได้
ได้ครับพักก่อนพักก่อนได้ครับ
รู้สึก
เพราะว่าผมมันจะเล่นประมาณ8แล้วประมาณ7ก็คือเหลืออันเนี้ยแนวไว้7ก็คือจะสูงกว่านี้นิดนึงสำหรับผมนะใช่ครับ แต่คุณหมอต้องเล่นอีกถามพี่ก่อนใช่ครับ โคตรดี โฟกัสได้นะคุณหมอนะ มีคนทีเวิร์กเยอะมากสาวนะลองดูไฟอ่ะตอน6 โมงอ่ะ
ไม่ก็ไฟดัมเบลก็ได้นะ
เออ ใช่ ถ้าไฟไม่ได้เดี๋ยวไปดิฟ อยากไปดิฟอ่ะ
แต่ดัมเบลอะ ดีกว่า แต่ถ้าจะโฟกัสบาร์เบลแบบบาร์เบล
อ่า มี weight บาร์เบลมี weight อ่ะมันมีเริ่ม อ่า ใช่ ต้องมีคน save ด้วยเหรอ ผมไม่ทันต้องมี save จริง อ่า
เออ
ถ้ามีคน save